กรณีที่เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 3ค่ะได้โพสต์คลิปวิดีโอ เหตุการณ์ชายหญิงคู่หนึ่งกำลังทะเลาะวิวาทกับผู้ชายอีกหนึ่งคนนะคะ โดยใช้ไม้เป็นอาวุธฟาดใส่กัน มีการกดไลค์กดแชร์ออกไปเป็นจำนวนมากค่ะ จนเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมรุนแรงที่เกิดขึ้น ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อมูลพบว่าเหตุเกิดขึ้นเมื่อเวลา 12 นาฬิกาวันที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ ในซอยสีชมชื่น 1 เขตเทศบาลนครอุดรธานี ลักษณะเป็นห้องเช่า 2 ชั้น 2 อาคาร หันหน้าเข้าหากันหลังเกิดเหตุมีการแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สภ.เมืองอุดรธานีแล้วค่ะ ซึ่งร้อยตำรวจเอกเปรมเตรียมตัวรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองอุดรธานี เปิดเผยทางโทรศัพท์ค่ะว่าเมื่อเวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมา มีชาย 2 คนมาแจ้งความถูกทำร้ายร่างกาย แต่มาคนละเวลาไล่เลี่ยกันค่ะ กล่าวหากันว่าต่างฝ่ายใช้ท่อนไม้เป็นอาวุธทำร้ายกัน ซึ่งจากการสอบถามทราบว่าทั้งสองฝ่ายเป็นญาติกันค่ะ คนหนึ่งเป็นเขยผู้พี่ส่วนอีกคนหนึ่งค่ะ เป็นเขยผู้น้อง เป็นเรื่องทะเลาะกันภายในครอบครัว เบื้องต้นได้ให้ทั้งสองไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล และจะได้เชิญทั้งสองฝ่ายมาเจรจาตกลงไกล่เกลี่ยกันอีกครั้ง ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าจากการสอบถามเพื่อนบ้านในละแวกดังกล่าวนะคะ ทราบว่าห้องเช่าดังกล่าวเป็นของผู้หญิงสองพี่น้องอายุประมาณ 30-40 ปี ที่แม่แบ่งให้ทั้งสองคนแล้วนะคะ โดยทั้งสองคนมีครอบครัว ลูกสาวคนโตนะคะ ก็คือใส่เสื้อสีดำกางเกงขายาวสีดำค่ะ แล้วก็เขยคนโตใส่เสื้อสีเหลืองกางเกงขาสั้นสีดำค่ะ ที่ปรากฏในคลิป โดยอาศัยอยู่ที่บ้านกับแม่ที่บริเวณใกล้เคียงกัน ส่วนลูกสาวคนเล็ก และเขยคนเล็กค่ะ ที่ปรากฏในคลิปใส่หมวกสีส้ม เสื้อสีน้ำเงินกางเกงยีนขาสั้นนะคะเพิ่งย้ายกลับมาจากกรุงเทพหลังจากโควิดระบาดได้ไม่นานค่ะ แม้ผู้เป็นแม่จะมีการโอนกรรมสิทธิ์ให้กับลูกสาวทั้งสองแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องเงินเงินทองทองอยู่เป็นประจำ จนเป็นที่เอือมระอาของชาวบ้านใกล้เคียง กระทั่งมีการถ่ายคลิปและโพสต์ลงโซเชียลดังกล่าวค่ะ โดยชาวบ้านใกล้เคียงนะคะ อยากจะให้ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลเรื่องนี้ค่ะ เกรงว่าจะบานปลายเป็นเหตุการณ์รุนแรงมากกว่านี้ เพราะในซอยก็มีเด็กและผู้หญิงกลัวว่าจะถูกลูกหลงหากเกิดเหตุขึ้นอีกค่ะ